สวัสดีครับพบกับพวกเราเหมือนเดิมนะครับเติ้ลอู๋กูรู้ฟุตบอลนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกบวกกับแฟนตาซีนะครับก็เป็นสัปดาห์ที่ 37 แล้วนะสัปดาห์รองสุดท้ายสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ละ ก็สัปดาห์นี้นะครับมีทีมที่น่าสนใจหลายทีมบวกกับบางทีมได้มี double game week ด้วย มีทีมไหนแข่งขันกันบ้างเราเริ่มกันเลยนะครับคู่แรกวันอาทิตย์นะครับ ตอน 6 โมงเย็นท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านเจอกับเบอร์ลี่สเปอร์ตอนนี้นะครับหลังจากที่เมื่อคืนชนะอาร์เซนอลได้ ลุ้น top four เต็มตัวแล้วนะครับเต็มตัวจริงๆมีโอกาสที่จะแซงอาร์เซนอลได้แล้วส่วนเบอร์ลี่ก็หนีตายสุดกำลังเหมือนกันสัปดาห์นี้เบอร์ลี่มีเตะ2นัดนะครับนอกจากวันที่เยือนสเปอร์แล้วก็มีอีกนัดนึงไปเยือนแอสตันวิลล่าของสตีเวนเจอราร์ด มาอัปเดตตัวเจ็บกันก่อนสเปอร์เนี่ยตัวเจ็บเพิ่มขึ้นมาอีกคนนึงนะครับก็เป็นจาเฟตทาคังกาแมตต์เดอร์เฮอร์ตี้เซอร์คิโอเลเกลอนโอลิเวอร์สคิปแล้วก็ตัวอัปเดตล่าสุดก็เป็นคริสเตียนโรเมโรโอ้โหใครใส่สเปอร์นะล่าสุดไปเจ็บปวดเลยนะครับโรเมโรเจ็บก่อนแข่ง ส่วนฝั่ง เบอร์ลี่นะครับก็ตัวเจ็บหนักๆก็ยังเป็นเอสลีเวสต์วูดบวกกับ3ตัวที่เจ็บก่อนหน้านี้ตอนนี้เช็คฟิตแล้วนะครับมีโอกาสลงเล่นก็เป็นเจมส์ทาคอฟสกี้เจโรดิเกวสแล้วก็เบนมี พวกนี้3ที่เช็คฟิต ในส่วนทัศนะฟุตบอลผมมองว่าลูกนี้ต้องมาแล้วครับสเปอร์ นัดล่าสุดยิงอาร์เซนอลขาดกระจายต่อให้อาร์เซนอลไม่โดนใบแดงผมก็เชื่อว่าสเปอร์ชนะได้นะครับตอนนี้สเปอร์ดีมากๆครับส่วนเบอร์ลี่ แม้ว่าจะลุ้นหนีตายอย่างเต็มตัวแต่ผมมองว่านัดนี้เบอร์ลี่ทนไม่ไหวครับเก่งเล็กมันจะมาสู้เก่งใหญ่ไม่ได้นะครับผมมองว่าสเปอร์ชนะได้ clean sheet ด้วยยิ่งเซโกเลรอนเจ็บคริสเตียนโรเมโรเจ็บในแฟนตาซีกองหลังสเปอร์เลือกง่ายกองหน้าต้องมาครับซอนเคนผมมองว่าคู่นี้สเปอร์ชนะแบบ clean sheet ถัดมาเป็น วันอาทิตย์เช่นกันตอน 2 ทุ่มนะครับวูฟเวอร์แฮมตันวันเดอร์เลอร์เจอกับนอริชซิตี้ วูฟเนี่ยตัวเจ็บนะครับก็ยังเป็นแม็กซิมิเลียนคิวแม่เนสันเซเมโดลูเมงซาอิสส่วนตัวเช็คฟิตก็เป็นเดเนียลโพเดน ความสำคัญของเกมนี้นะครับนอริชไม่ต้องพูดถึงเลยตกชั้นไปแล้วก็เล่นไม่ดีด้วยนะครับหมดกำลังใจหมดลุ้นอะไรก็เหมือนจะทิ้งเลยนะครับเล่นกันไม่ดีส่วนฝั่งวูฟมีลุ้นเล็กๆนะครับตอนนี้พวกเขาตาม อันดับที่ได้เล่นยูโรฟาคอนเฟอเรนซ์อยู่แค่2แต้ม มีลุ้นนะมีลุ้นถือว่ามีลุ้นนะครับถึงจะแม้จะลุ้นยากหน่อยก็ยังพอมีลุ้นครับพูดถึงแรงจูงใจเฉยๆเนี่ยวูฟดีกว่าแน่ครับ คู่นี้ผมว่าวูฟชนะ clean sheet อีกก็ยังชอบวูฟ clean sheet นะครับกองหลังโกเลือกง่ายนะครับกองหน้าผมมองว่ามันก็จะยิงไม่เยอะนะวูฟเป็นทีมยิงไม่เยอะสำหรับ ลาอูคิมิเนสผมมองว่าด้วยราคาของลาอูคิมิเนสมันมีตัวอื่นน่าไปมากกว่านะครับคู่นี้ผมชอบหลังวูฟครับคิดว่าวูฟไม่เสียประตู ถัดไปเป็นเวสต์แฮมเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเวสต์แฮมอัปเดตตัวเจ็บก่อนนะครับลูเมนซาอิดอาเจโลออกบาน่านะครับส่วน 2 ตัวที่เช็คฟิตก็เป็นเค้กดาวซันกับมิเกลอันโตนิโอ ส่วนฝั่งซิตี้นะครับกองหลังล้วนๆเลยจอห์นสโตนไควอลเกอร์ลูเบนดีแอดอเมริกลาปอตพวกนี้เป็นตัวเจ็บนะครับ ลาปอตเช็คฟิตแต่ผมว่าลงไม่ได้ครับก็ ความสำคัญของเกมนี้สำคัญสำหรับทั้งคู่นะครับสำหรับทีมเยือนซิตี้เนี่ยชนะนัดนี้แทบจะการันตีการเป็นแชมป์ได้เลยนะครับส่วนของเวสต์แฮมตอนนี้อันดับของพวกเขาติดอันดับไปเล่นฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกอยู่แต่มีลุ้นที่จะขยับขึ้นไปเป็นยูโรปาได้นะครับ คู่นี้ผมมองว่าซิตี้มันเก่งอยู่แล้วนะครับมันเก่งอยู่แล้วมัน ยิ่งเล่นมันยิ่งน่ากลัวครับยิ่งพอถ้วยอื่นตกรอบไปหมดนะครับก็ซิตี้ใส่เต็มๆนะครับใส่เต็มๆผมมองว่าซิตี้ก็ยังมีโอกาสชนะมากกว่าเวสต์แฮมแต่นะครับแต่ ผมมองว่าชนะก็เต็มกลืนนะครับเต็มกลืนจริงๆคือเวสต์แฮมเนี่ยมันเหลือถ้วยเดียวแล้วนะครับไม่ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ก็ยูโรปาลีก เพราะฉะนั้น คู่นี้ผมมองว่าเวสต์แฮมดีพอที่จะทำให้ซิตี้ลำบากได้พอสมควรเลยนะครับผมมองว่าคู่นี้ซิตี้ชนะแต่ไม่ง่ายครับผมว่าไม่ clean ด้วยคู่นี้ซิตี้ชนะแบบเบียดเบียดครับส่วนแฟนตาซีผมมองว่าไม่น่าเลือกแล้วครับไม่น่าเลือกเต็มที่ก็เป็นแนวรุกซิตี้นะครับราคาแพงๆก็ลุ้นเอาจะเป็นใครนะแต่ผมมองว่าก็คงจะเป็นริยาดมาเลสนะที่มีโอกาสลงเควินเดอบรอยริยาดมาเลสพักไป2นัดแล้วมีโอกาสที่มาเลสจะเป็นตัวจริงค่อนข้างสูงนะครับ แต่ผมคงไม่เลือกนะครับผมมองว่ามันแพงแล้วมันไม่ง่ายครับเป็นงานไม่ง่ายสำหรับซิตี้ที่ยิงเวสต์แฮมนะครับที่ยิงหลายๆลูกนะผมมองว่าทำไม่ได้ผมว่ามีแนวรุกที่อื่นที่น่าเลือกกว่าสำหรับคู่นี้นะครับ ถัดมาเป็นวัตฟอร์ดเจอกับเลสเตอร์นะครับวัตฟอร์ดสภาพทีมตกชั้นปุ๊บทิ้งปั๊บเลยครับสัปดาห์ล่าสุดตัวหลักตัวสำคัญไม่เล่นไม่เอาเล่นเลยนะก็ทิ้งเลยส่วนเลสเตอร์ ลุ้นยากนะเลสเตอร์มันลุ้นไปยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ก็ยังยากนะครับ ส่วนอัปเดตตัวเจ็บเลสเตอร์ก็เป็นริคาโดเปเรล่าวินเฟรดเอนดินี่นะครับเวสลีย์โฟฟาน่า ที่เช็คสอบความฟิต ถามว่าคู่นี้แรงจูงใจในการลงเล่นนะครับก็วัตฟอร์ดตกชั้นไปแล้วส่วนเลสเตอร์ก็ยังมีลุ้นบางๆบางใช้คำว่าบางๆมากๆนะ ก็ ถ้าชอบนะครับถ้าชอบผมมองว่า เลสเตอร์ก็ยังน่าดีกว่านะครับมีภาษีดีกว่านะครับโดยเฉพาะแนวรุกของพวกเขานะครับและล่าสุดเขาก็เต็มที่นะเราเห็นแล้วเลสเตอร์พอตกรอบในฟุตบอลยุโรปก็หันมาเต็มที่ในลีกนะครับก็ทำผลงานได้ดีด้วยนะครับพวกเจมี่วาร์ดี้เจมส์แมดิสันฮาวิบานกลับมาเป็นตัวจริงลงเล่นกันตลอดเหมือนกันคู่นี้ผมมองว่า เลสเตอร์ชนะครับแต่ถ้าถามว่าเลือกระหว่างเกมรุกกับเกมรับผมชอบเกมรุกเลสเตอร์มากกว่าครับผมถัดไปเป็นลีดยูไนเต็ดเจอกับไบรตันนะครับลีดลุ้นตกชั้นหนีตกชั้นแบบเต็มตัวและอันดับอยู่ในโซนตกชั้นแล้วส่วนไบรตันลอยตัวนะครับเล่นด้วยความไม่กดดันแล้วเล่นได้ดีด้วยตัวเจ็บของลีดเพียบครับโอ้โหทีมมันจะ พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอะไรปานนี้นะครับตัวเจ็บนะครับไทเลอร์โรเบิร์ตอดัมฟอร์ชอสจวตดาวลัสลุกไอลิงพวกนี้ลงไม่ได้เลยนะครับเจ็บแล้วก็มาติดโทษแบนอย่างแดเนียลเจมส์นะครับตัวทดสอบความฟิต3ตัวนะครับแพทริกแบมฟอร์ดบวกกับ2ตัวหลักของทีมอย่างแจ็คฮาริสันกับลาฟินยาโอ้นี่มันทีมอะไรกันครับตัวหลักๆทั้งเจ็บทั้งป่วยทั้งแบนบวกเช็คฟิต เจอกับไบรตันที่สภาพทีมก็เหมือนเดิมครับตัวเจ็บมีแค่จาคอบโมเดอร์กับอีน็อกเอ็มวูปูคู่นี้แม้ลีดแรงจูงใจจะมีมากกว่าไบรตันนะครับแต่ด้วยสภาพทีมที่มันไม่ไหวนะครับ ต่อให้เก่งต่อให้ไงแต่สภาพทีมมันเป็นแบบนี้นะผมมองว่าลีดทำผลงานดีไม่ได้ครับเต็มที่ก็ได้แค่เสมอไบรตันนี้มีจะแพ้ด้วยครับผมมองว่าคู่นี้ไบรตันไม่แพ้ครับส่วนตัวในแฟนตาซีคู่นี้ก็ไม่ได้ชอบอะไรนะครับไม่ได้แนะนำสำหรับ คู่นี้ ถัดมาเป็นแอสตันวิลล่าเจอกับคริสตัลพาเลซสัปดาห์นี้แอสตันวิลล่ามีโปรแกรม double game week ถ้ามี2นัดนะครับ เจอเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซแล้วก็เปิดบ้านเจอเบอร์ลี่ส่วนพาเลซเยือนแอสตันวิลล่ากับเยือนเอเวอร์ตัน คู่นี้ วิลล่านะครับมีตัวเช็คฟิต3ตัวครับก็เป็นแนวรุกเลยแนวรุก2 3ตัวเลยครับเป็นโอลี่วัตกิน จาคอบแรมซี่แล้วก็ลีออนไบลี่นะครับส่วนพาเลตก็สัปดาห์ล่าสุดครับบิเซนเต้กวยต้าลงไม่ได้ก็เห็นแล้วครับว่าไปเจ็บตอนนี้ทดสอบความฟิตนะครับบวกกับกองหลังตัวกลางเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวจริงอย่างมาร์คเคฮีที่ทดสอบความฟิตเช่นเดียวกัน คู่นี้สำหรับคู่นี้นะครับ ผมมองว่าวิลล่าเล่นในบ้านนะครับชนะพาเลตได้ผมมองว่าด้วย การเล่นในบ้านนะครับเป็นการเล่นในบ้านของวิลล่าเนี่ยผมมองว่าในบ้านพาเลตแล้วพอพาเลตไปเยือนเนี่ยมันไม่เก่งเหมือนการเล่นในบ้านนะผมมองว่าวิลล่าชนะได้ครับ ส่วน ตัวในแฟนตาซีที่ชอบผมชอบทั้งหลังทั้งกลางทั้งหน้าเลยครับสำหรับแอสตันวิลล่าผมมองว่าหลังน่าเลือกนะครับเพราะวิลล่ามี double game week นะครับมี2นัดนะครับได้เล่นในบ้านทั้ง2นัดเลยเจอพาเลตกับเจอเบอร์ลี่ วิลล่าดีพอที่จะ clean sheet ได้สักนัดหนึ่งนะกองหลังก็เลือกแบ็ก2ตัวนะครับผมจะเลือกลูก้าดีนกับ แมตตี้แคสส่วนกองหน้าก็คงจะต้องไปแดนนี่อิงนะครับเพราะว่าปกติช่วง2-3นัดหลังแดนนี่อิงเล่นได้ดียิ่งโอลิวัตกินทดสอบความฟิตด้วยผมมองว่าอิงน่าจะเป็นตัวเลือกหลักในแนวรุกของวิลล่า2นัดนี้นะครับผมมองว่าวิลล่าน่าเลือกครับส่วนนัดเจอพาเลตผมมองว่าชนะได้ ถัดมาเป็นวันอาทิตย์ตอน 2 ทุ่มครึ่งนะครับเอเวอร์ตันเจอเบรนท์ฟอร์ดเอเวอร์ตันมีโปรแกรม2นัดนะครับเล่นในบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ดกับออกไปเยือนคริสตัลพาเลซส่วนเบรนท์ฟอร์ดก็ลอยตัวครับสบายๆชิลๆนะครับแต่ก็เล่นดีเบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมเล่นดีเลยผมชอบช่วงหลังเล่นดีเลย ตัวเจ็บก่อนนะครับแอสตันวิลล่ามียาริมีน่าอันเดียทอร์เซนที่เจ็บนะครับแล้วก็มีตัวเช็คฟิตอย่างเบนกอฟฟี่ ส่วนฝั่งเบรนท์ฟอร์ดก็เป็นเซอร์กี้คานอสกับอีธานพิน็อกที่เช็คฟิตคู่นี้ผมมองว่า ผมเชียร์ฟุตบอลที่แรงมีแรงจูงใจมากกว่านะครับผมเชียร์เอเวอร์ตันเอเวอร์ตันมันเสียดายนะนัดล่าสุดไปเสมอกับ วัตฟอร์ด 0-0 นะน่าชนะได้จริงนะเพราะวัตฟอร์ดมันทิ้งแล้วนะแต่ไม่มีปัญญายิงวัตฟอร์ดนะครับโหถ้าได้มาอีก2แต้มเนี่ยดีเลยนะครับกลายเป็นไม่ใช่1แต้มแล้วกลายเป็นเสีย2แต้มไปเลยนะครับ แต่ผมว่านัดนี้เอเวอร์ตันไม่แพ้เบรนท์ฟอร์ดครับไม่แพ้เบรนท์ฟอร์ดส่วน ในแฟนตาซีที่ชอบผมชอบแนวรับนะผมชอบแนวรับผมมองว่าเอเวอร์ตันเป็นทีมยิงใครไม่เยอะนะครับการเลือกแนวรุก2นัดก็จริงแต่ไม่น่าทำประตูได้มากผมชอบแนวรับของเอเวอร์ตันมากกว่านะครับแบ็ก2ฝั่งนะครับพวกซิคุสโคแมนวาตาลีมิโคเลนโกผมว่าน่าเลือกเอเวอร์ตันจะไม่แพ้เบรนท์ฟอร์ดแล้วในแฟนตาซีน่าเลือกกองหลังครับถัดมาเป็นวันจันทร์นิวคาสเซิลเจอกับอาร์เซนอลอาร์เซนอลพอแพ้สเปอร์ก็โดนเบียดแล้วนะครับสเปอร์เบียดมาติดๆบีบมาติดๆละคู่นี้ส่วนนิวคาสเซิลลอยตัวแล้ว อัปเดตตัวเจ็บนะครับสำหรับนิวคาสเซิลก็ตัวเจ็บ ก็เป็นไอซักเฮเดนจันโจเชลวีโจวิลล็อกบวกกับแลนเฟเซอร์ที่เช็คฟิตนะครับส่วนอาร์เซนอลเป็น คิเรนเทนี่กับไอโทมัสปาเตที่เจ็บอยู่นะครับส่วนตัวเช็คฟิตก็เป็นเบนไวท์กับบุกุโยซากาคือในแฟนตาซีเนี่ยบุกุโยซากาเช็คฟิตทุกนัดนะครับแต่ก็ลงได้ทุกนัดนั้นที่ผมก็มองว่าลงได้อีก คู่นี้ นิวคาสเซิลลอยตัวแล้วต่อให้เล่นในบ้านดียังไงเจอกับฟุตบอลที่มีแรงจูงใจมุ่งมั่นเตะมากกว่าอาร์เซนอลผมมองว่าอาร์เซนอลจะทำผลงานได้ดีนะครับอาจจะบุกไปชนะนิวคาสเซิลได้แหละอาจจะไม่ง่ายแต่ผมมองว่าอาร์เซนอลชนะได้ครับอาจจะเป็น2-1นักเตะที่น่าสนใจก็คงจะต้องเป็นบุกุโยซาก้าครับผม แล้วก็คู่ปิดท้ายนะครับเป็นเซาท์แฮมป์ตันเจอกับลิเวอร์พูลเซาท์แฮมป์ตันนะครับตัวเจ็บเป็นวาเลนติโนลิฟลามินโต ส่วนของลิเวอร์พูลก็เป็นฟาบินโยที่เช็คฟิตคู่นี้เซาท์แฮมป์ตันหลังๆมาพอรอดตกชั้นก็ไม่เอาอะไรเลยครับ เปลี่ยนกองหน้าเปลี่ยนกองหลังเปลี่ยนแท็กติกเอาบางนัดมาเล่นเต็มๆส่งตัวจริงลงเล่นครบแต่ผลงานก็ไม่ดีนะผมมองว่าเจอกับลิเวอร์พูลที่ ลิเวอร์พูลเนี่ยก็คือสุดสัปดาห์จะเตะเอฟเอคัพรอบชิงชนะเลิศกับเชลซีก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาเล่น กับเซาท์แฮมป์ตันวันอังคารแต่ผมมองว่าลิเวอร์พูลไม่ว่าผลการแข่งขันเอฟเอคัพกับเชลซีจะเป็นยังไงนะครับพวกเขาจะชนะเซาท์แฮมป์ตันนัดนี้ได้ครับแล้วก็ไปลุ้น การชิงชัยนะสุดท้ายในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกับนิวคาสเซิลนะครับในนัดสุดท้ายผมมองว่าลิเวอร์พูลชนะได้นักเตะที่น่าสนใจ ผมชอบมาเน่มากกว่าซาร่าแล้วทีนี้ผมรู้สึกว่ามาเน่มันคือซาร่ามันก็เก่งนะแต่ว่าด้วยการลงเล่นติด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 กันทำให้ซาร่าเนี่ยเหมือนกับหมดเหมือนกันนะเหมือนกับหมดเหมือนกับไม่สดมันไม่จี๊ดจ๊าดไม่ปิดปานะเทียบกับมาเน่ผมมองว่า ลงเล่นไล่ๆกันแต่มาเน่สภาพร่างกายดีกว่าซาร่านะครับก็คงจะถ้าเลือกนะครับก็คงจะเป็นซาดิโอมาเน่ก็ทั้งหมดเป็นบทวิจารณ์สำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่37นะครับต่อไปนะครับเป็นในแฟนตาซีนะครับของผม11ตัวจริงของผมมาในระบบ 4-3-3 นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับกองหลัง4ตัวเป็นเซคุสโคแมนวาตาลีมิโคเลนโก3ตัวนี้มาจากเอเวอร์ตันนะครับแล้วก็กองหลังอีก2ตัวเป็นแบ็ก2ฝั่งจากแอสตันวิลล่าเป็นแมตตี้แคทกับลูกาดีนกองกลาง3ตัวของผมเป็นซอนเฮืองมินจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ฮาวิบานจากเลสเตอร์แล้วก็เปโดเนโตจากวูฟผมมองเอาเป็นตัวละครลับแล้วกันเผื่อวูฟฟอร์มดีๆนะครับเจอนอริชที่ทิ้งๆนะครับก็ยิงไส้แตกไปเพื่อได้ลุ้นเปโดเนโตตัวหนึ่งนะครับ3กองหน้าของผมนะครับเป็นแดนนี่อิงจากแอสตันวิลล่านะครับเจมี่วาร์ดี้จากเลสเตอร์แล้วก็แฮร์รี่เคนนะครับจากท็อตแนมสเปอร์อันนี้เป็น11ตัวจริงในระบบ 4-3-3 ของผม ก็ อย่าลืมนะครับคลิปของเรานะครับเติ้ลอู๋กูรู้ฟุตบอลนะครับก็ ในคอมเมนต์ท้ายคลิปนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับร่วมสนุกกันนะครับทายผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ1คู่นะครับจากสัปดาห์นี้จะเป็นคู่ไหนก็ได้นะครับจะเป็นเกมปกติหรือเป็นเกมตกค้างก็ได้นะครับใครทายถูกก็มีรางวัลจาก GG Premium นะครับมอบให้เพื่อนๆไปต่อยอดความสำเร็จลุ้นเงินแสนกันนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ โดยเฉพาะกดกระดิ่งติดตามพวกเราเนี่ยนะครับก็พวกเราคิดว่าจะทำให้เพื่อนดูฟุตบอลมีความสุขมากยิ่งขึ้นขอบคุณมากครับ